นี่นะคะ อันนี้ที่เราเห็นนี่คือจาวปลวก นี่คือเชื้อรานะคะ แล้วเราจะเอาเขามาขยายพันธุ์กันต่อนะคะ เราบดจาวปลวกแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำการให้อาหารเขาเพื่อทำการขยายเชื้อนะคะ คือเจ้าตัวข้าวสารนี้นะคะ เราทำการหุงหุงก่อน น้ำในอัตราส่วน สี่ต่อหนึ่งนะคะ ก็คือข้าวสารสี่ส่วน น้ำน้ำหนึ่งส่วนนะคะ ทำให้เขาจะได้เมล็ดออกมาเป็นเมล็ดร่วนๆ ที่ได้หลังจากการที่เรานำข้าวที่เราหุงกึ่งสุกนะคะ มาผสมกับเอ่อจาวจาวปลวกบดของเรานะคะ ลักษณะเขาก็จะเป็นอย่างนี้ ลำดับถัดไปเราจะทำการใส่ถัง คนเสร็จแล้วเราจะใส่ถัง ถังเนี่ยค่ะทำไมเราต้องใส่ถังใหญ่ไปเลยทีเดียว เพราะว่าเราจะทำอันในอนาคตเนี่ย หลังจากที่เราครบจำนวนสี่วันนะคะ เราจะทำการใส่น้ำลงไป คือเราจะได้ไม่ต้องมาเปลี่ยนถ่ายภาชนะบ่อย อ่า เราจะใส่ลงไปในถังเลยนะคะ ลงไปในถังเลยนะคะ เห็นไหมว่าจะมีความร่วน